สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับเฮียแล้วนะวันนี้นะครับเฮียก็จะมาสอนนะครับวิธีการเล่นตามสูตรตัวใหม่นะครับ วิธีการใช้สูตรตัวใหม่นะครับเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวมาติดตามรับชมมันได้เลยครับ ตอนนี้นะทางเว็บ MM88 Bet นะครับได้อัปเดตรูปแบบใหม่มานะตอนนี้นะ เพียงแค่ท่านเปิดแค่หน้าต่างเดียวครับก็สามารถเล่นได้ทั้งหน้าบาคาร่านะ หน้าหลักของบาคาร่านะฮะและก็หน้าสูตรกันไปเลยครับตรงนี้นะเดี๋ยวเฮียขอทำการใส่รหัส user เฮียสักครู่ฮะ สำหรับท่านไหนนะที่เป็นสมาชิกของทางเว็บ MM88 Bet แล้วนะท่านก็สามารถนำรหัส user ของท่านนะครับมานำมา login ได้เลยฮะ เอาละครับเดี๋ยวเฮียขอจัดสูตรเซ็กซี่เลยแล้วกันนะฮะวันนี้นะ เอามาเล่นให้ดูครับเอามาเล่นให้ดูฮะความแม่นยำจะขนาดไหนนะสำหรับสูตรเซ็กซี่ครับเดี๋ยวมาดูกันนะ ใหม่เรามาจัดน้องที่4เลยครับมาจัดน้องที่4กันเลยฮะความแม่นยำอยู่ที่ 100% ไปเลยนะ มาดูกันครับว่านี้นะเฮียจะสามารถทำกำไรได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะมาลุ้นกันพร้อมๆเฮียเลยฮะ มาละ100เท่านั้นครับวันนี้นะ มาละ100นะครับมาดูนะเล่นตามสูตรเราจะสามารถหากำไรได้หรือไม่นะครับ บางคนนะครับสงสัยนะว่าสูตรบาคาร่านะครับสูตรใช้ได้จริงหรือไม่นะครับมาดูคลิปของเฮีย ใช้ได้จริงหรือไม่ครับเดี๋ยวมาดูกันนะ ไม่ว่าได้หรือเสียนะครับเราเอามาเล่นให้ดูกันเลยฮะ มาเดี๋ยวเรามาจัดเปิดแรกของเฮียเลยฮะมาจัดเปิดแรกของเฮียเลยฮะตอนนี้นะครับสูตรก็กำลังคำนวณอยู่นะครับ เปิดแรกนะครับสูตรได้ใส่ที่ player ครับมาดูครับเปิดแรกนะครับ player จะบวกหรือไม่ครับ เราก็ใส่ไปเลยครับที่100 บาทครับ วันนี้เล่นมาละ100เท่านั้นครับเอามาเล่นให้ดูนะสำหรับคนทุนน้อยนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีทุนเยอะทุนมากเหมือนคนอื่นเขานะ มาน้องหมวยครับเปิดแรกมาขอสวยๆนะครับ มาลุ้นกันนะ นี่ของเรา3แต้มมาก่อนนะใบที่2ครับ โอ้โหไม่เป็นไรนะมาลุ้นใบที่3ครับมาลุ้นใบที่3มันมา4 5 6มาเลยฮะ ก็ยังไม่เป็นไรครับมา4แต้มครับนี่ไม้แรกบวกมาก่อนครับ ไม้แรกเราบวกมาก่อนนะ ถือว่าไปได้สวยเลยนะครับถือว่าไปได้สวยเลยนะ เรามาเล่นเกมบาคาร่านะครับเราต้องนึกถึงกำไรไว้ก่อนนะครับ ถ้าเข้ามาเล่นแล้วก็เสียเล่นแล้วก็เสียนะครับไม่รู้ว่าจะมาเล่นทำไมนะ ในการเล่นเกมบาคาร่านะเราต้องมีสูตรนะครับ เราต้องมีเทคนิคในการเล่นด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาจัดกันต่อครับมาจัดกันต่อเลย มาดูกันครับสูตรให้ใส่ที่เสมอนะไม้นี้นะเดี๋ยวขอใส่ที่แดง200ครับแล้วก็ขอใส่ที่เสมอ50 บาทครับ ป้องกันไว้ฮะมาดูครับเปิดที่2เราจะบวกอีกหรือไม่ฮะ มาครับน้องหมวยครับขอสวยๆนะครับสำหรับเปิดที่2เนี้ยมาดูครับ banker นะ4แต้มมาก่อนครับ4แต้มมาก่อนครับใบที่2ครับขอ4ตัวฮะไม่เป็นไรครับได้10มา มาดูใบที่3ของเขากันครับ มาดูของเรากันนะนี่บวกมาเป็นที่เรียบร้อยครับเป็นไงฮะ เป็นไงครับใครอยากรู้เทคนิคนะฮะในการใช้สูตรตัวนี้ครับ แอดมาได้เลยนะที่แอดสูตรบาคาร่านะครับหรือว่ากดมาได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างคลิปของเฮีย เดี๋ยวเรามาเล่นให้ดูครับ3-4ไม้ครับมาเล่นให้ดูอีก 3-4 ไม้ฮะ มาดูไม้ต่อไปครับสูตรให้สลับไปที่ player นะครับไม้ต่อไปนะเราก็ใส่เลยครับที่ player 100 บาทครับ ตอนนี้เราก็ได้กำไรมาแล้วนะ2ไม้รวดครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครับมาดูกันอีกครับสำหรับไม้นี้นะเราจะบวกอีกหรือไม่ครับ มาดูกันนะมาดูกันครับ มาขอสวยๆนะครับน้องมวยฮะ ไม่เป็นไรครับมา2แต้มมาก่อนนะใบที่2ครับนี่ครับ7แต้มมาขอ7แต้มยืนครับ ไม้นี้โอกาสบวกสูงอยู่นะ นี่ครับบวกมาเป็นที่เรียบร้อยนะ3ไม้รวดครับ3ไม้รวดนะ ท่านผู้ชมครับ3ไม้รวดนะเฮียบวกมา3ไม้รวดครับตอนนี้นะ ถือว่าไปได้สวยเลยนะถือว่าไปได้สวยเลยครับ มาเรามาเล่นให้ดูกันอีกสัก2ไม้ครับ ตอนนี้บวกมา3ไม้ด้วยแล้วนะ มาดูครับสำหรับเปิดที่4ของเรานะเปิดต่อไปของเรานะครับจะบวกอีกหรือไม่ครับ มาเฮียก็ขอใส่ที่ banker 100 บาทครับเดี๋ยวมาดูกันนะสำหรับเปิดที่4ของเฮีย แค่เล่นตามสูตรครับแค่เล่นตามสูตรครับท่านฮะ มาดูกันนะเปิดที่4ครับ มาขอสวยๆนะครับตอนนี้เรายังไม่มีเสียนะฮะ มาของเราขอสวยๆนะครับนี่ของเขา1แต้มไหมฮะนี่ครับของเรามาของเราบอลนะ ไม่เป็นไรครับลุ้นไปที่3นะโอ้ของเขามาสวยเลยนะ7แต้มนะของเรา8มาหรือไม่ครับ โอ้ไม้นี้ได้ player นะของเราครับน้อยกว่าแต้มเดียวเองครับไม้ที่4เราก็เสียไปนะ มาเดี๋ยวเฮียมาจัดไม้ที่5ให้ดูกันอีกสักไม้ครับมา ให้รู้กันไปเลยครับให้รู้กันไปเลยฮะ มาดูครับ มาดูกันนะไม้ต่อไปของเราครับ banker นะเราก็ใส่ไปเลยครับที่ banker 100 บาทครับ แค่เล่นตามสูตรนะคุณก็สามารถหากำไรได้เลยครับ มาดูกันนะมาดูกันครับ มาลงหมดครับขอสวยๆนะฮะขอสวยๆนะครับ มาดูกันนะสำหรับเปิดที่ห้างเราครับ นี่เรามากงหนึ่งตัวเลยฮะมาดูใบที่2ครับ ไม้นี้โอกาสบวกสูงเลยนะของเราบอดนะใบที่3มาวัดดวงเลยฮะของใครจะแน่กว่ากันนะ มาดูกันครับมาดูกันนะ มาน้องมวยครับขอสวยๆนะฮะนี่ครับบวกกันเป็นที่เรียบร้อยครับมาที่5ครับ เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับเฮียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์นะกด Subscribe เฮียด้วยครับ หรือว่าใครนะครับที่สนใจในสูตรตัวนี้นะครับท่านสามารถ add มันได้เลยนะที่ add สูตรบาคาร่านะครับ หรือว่ากดมาที่ลิงก์ด้านล่างคลิปของเฮียได้เลยนะ สำหรับวันนี้นะครับเฮียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับมาติดตามรับชมกันใหม่คลิปหน้ามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเอาละครับสำหรับวันนี้นะขอบคุณครับ